ไหม
ที่ศาลสั่งถูกปลด
แหม วิทย์ยังอยู่วิทย์ยังอยู่
ได้ยัง
สาริกาว่าไง ได้แล้วบอกอาดิ ได้แล้วครับ ได้แล้วค่ะคุณอา
เอามา
แต่ว่าเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวได้ลองไฟดูนะ
เอากันน้ำไปก่อนไหม
อันนี้
เป็นลมแดดอะไรเอากันน้ำไปก่อน
ครับพ่อ เอาเอาเบื้องหลังก่อน
ไอ้มึงส่งหน้านะไม่ได้ส่งอะไรนะไอ้อัง
คือว่าจะมาเอาอะไรของเขาแต่งตัว
มายืนตรงนี้นะ มันจะตรงกูเนี่ยตรงนี้
หมวกเมิกอยู่ไหนอ่ะ
ครับครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ไอ้
ต้นแบบไวอยู่
แป้งมีหมวกด้วยป่ะเว้ยมีเนาะ เออเอามาใช้เขาเลยตอนนี้บ้านแล้ว
เดี๋ยวยื่นให้
ซ้อมอยู่ที่นี่มาก แป้งเขาบอกเอาด็อกออกด้วย
โอ้โห
ตุ้มหูเหรอ
เอาเปิดไฟไว้นี่เลย
เป็น ปลอมตัวไปเลย
ตุ้มหูออกเลย
มันไป